นี่คือการพัฒนาร่างครั้งสุดท้ายของพวกเรา
ห้า เหตุผลที่คุณต้องไปดู Digimon Adventure Last Evolution ในโรงภาพยนตร์ หากคุณเคยประทับใจกับวีรกรรมของพวกเขาเหล่านี้ หรือเคยเสียน้ำตากับฉากเหล่านี้ ความรู้สึกเหล่านี้กำลังจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อการ์ตูนคลับได้นำเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ของไทจิและผองเพื่อน อย่าง Digimon Adventure Last Evolution มาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์ วันวานสมัยที่ดูช่องเก้าการ์ตูนจะกลับมาอีกครั้ง ถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะยังชั่งใจอยู่ว่า เอ๊ะ ไม่ได้ดูดิจิมอนมานานแล้ว ภาคใหม่เนี่ยมันจะสนุกเหมือนกับตอนนั้น หรือว่าจะดูรู้เรื่องไหมนะ ถ้าอย่างนั้นพี่รีวิวแมนจะมาบอก ห้า เหตุผลที่ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ด้วยประการทั้งปวง ข้อที่หนึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของซีรีส์ Digimon Adventure ซึ่งฉายครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนที่จะโด่งดังจนกลายเป็นปรากฏการณ์ดิจิมอน fever ไปทั่วโลก ทำให้ทางโตเอแอนิเมชั่นต้องเข็นซีรีส์ดิจิมอนเรื่องใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ แม้ว่าแทบทุกซีรีส์นั้นจะมีความเป็นเอกเทศ แทบไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย แต่สำหรับภาคที่มีคำว่า Adventure ต่อท้ายคำว่าดิจิมอนนั้น จะเป็นเรื่องราวที่เชื่อมต่อกัน ตั้งแต่ภาคแรก Digimon Adventure ภาคสอง Digimon Adventure Zero Two และภาคสาม Digimon Adventure Tri และพอขึ้นภาคใหม่เหล่าเด็กที่ถูกเลือกก็จะโตขึ้นโตขึ้น เหมือนกับว่าพวกเขาได้โตไปพร้อมๆกับแฟนๆเลยล่ะ และในภาพยนตร์ Digimon Adventure Last Evolution นี้ ก็จะเป็นเรื่องราวบทสรุปการผจญภัย และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของไทจิและเหล่าผองเพื่อน ที่ดำเนินมากว่า ยี่สิบ ปี ความคิดถึงเหล่านั้นจะกลับมา ไม่ว่าจะเพลงเปิดอย่าง Butterfly หรือเพลงตอนแปลงร่างอย่าง Brave Heart ใครที่โตมากับ Digimon Adventure ตั้งแต่ภาคแรกต้องไม่พลาดมาปิดตำนานครั้งนี้เชียว และสำหรับคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่าถ้าไม่ได้ดูภาคไทยจะรู้เรื่องไหม เพราะภาคนี้ไม่ได้เข้าฉายที่บ้านเรา คำตอบก็คือรู้เรื่องครับ ข้อสอง ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการเปิดตัวร่างใหม่ของอากูมอนและกาบูมอนเป็นที่แรก ถ้าใครที่ติดตามดิจิมอนในรูปแบบของเกมหรือสื่ออื่นๆ จะเห็นว่าดิจิมอนสายเกรมอนหรือการูรูมอนนั้นมีการพัฒนาร่างมากมาย แต่ถ้าจะนำร่างที่เห็นเหล่านั้นมาอยู่ใน movie ภาคนี้ก็คงจะธรรมดาไปสักหน่อย ทีมงานจึงได้ดีไซน์ร่างใหม่ให้กับทั้งสองตัวละคร ซึ่งเกิดจากสายสัมพันธ์แห่งความกล้าหาญและมิตรภาพของทั้งคู่ ว่าแต่ร่างนี้จะเก่งเทพขนาดไหน ต้องมาดูในโรงที่เดียวเลยล่ะ แอบบอกใบ้นิดนึงว่าโคตระเทพเลย ข้อสาม แฟนๆของเหล่าดิจิมอนที่ถูกเลือกในภาค Zero Two ไม่ต้องน้อยใจแล้วนะ เพราะพวกเขาและดิจิมอนคู่หูจะร่วมสู้ไปกับพวกไทจิด้วย แก้มือจากตอนซีรีส์ Digimon Adventure Tri ที่เดซุเกะ มิยาโกะ อิโอริ และเคนแทบไม่มีบทบาทในเรื่องเลย จนแฟนๆ หลายคนอาจจะรู้สึกเซ็ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในหนังเรื่องนี้ พวกเขาจะกลับมาให้แฟนๆ หายคิดถึงอย่างแน่นอน ข้อ สี่ การันตีความสนุก ซึ้งครบรสจากการฉายรอบสื่อในประเทศไทย ที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องพกทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้ามาด้วยจริงๆ เพราะออกจากโรงกันมาร้องไห้กันเกือบทุกคน แถมยังมีฉากบู๊ที่อลังการมากๆอีกด้วย และการันตีรายได้ หลังจากเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สามารถทำรายได้ในบ้านเขาไปถึง เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ติดท็อป สิบ Box Office ของญี่ปุ่นถึง สอง สัปดาห์ด้วยกัน ไม่ใช่แค่นั้น เมื่อภาพยนตร์ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปฉายต่างประเทศ ก็แรงซะจนติดชาร์ตอันดับหนึ่งของ Box Office ในฮ่องกงและไต้หวันตั้งแต่สัปดาห์แรก โอ้โห สุดยอดไปเลย และข้อที่ ห้า ข้อสุดท้าย เนื่องจากว่านี่เป็นโปรเจกต์ส่งท้ายการผจญภัยของเหล่าเด็กที่ถูกเลือกในภาค Adventure เพื่อให้สมศักดิ์ศรีทางการ์ตูนคลับจึงได้ขนนักพากย์ชุดใหญ่มาให้เสียงภาษาไทยกันอย่างล้นหลาม ทั้งพี่หนึ่งภัทรวุฒิสมุทรนาวี และพี่จูนอิทธิพลมามีเกต สองนักพากย์ชั้นแนวหน้าของประเทศไทย ในบทของไทจิและยามาโตะตามลำดับ และพี่หุยนลินี นักพากย์สาวสวยมากความสามารถ เจ้าของเสียงกัปตันมาเวล มาให้เสียงตัวละครเมโนอา และน้องไมดาริน นักร้องสายอนิซองเสียงใส มาร่วมแจมในบทบาทของฮิคาริอีกด้วย ซึ่งโทนเสียงของน้องไม้นั้นเหมือนต้นฉบับมาก แถมฝีมือก็ดีด้วยเช่นกัน และก็ยังมีนักพากย์มืออาชีพอีกหลายท่าน พร้อมทั้งเหล่านักเรียนจากการ์ตูนคลับอะคาเดมี่มาร่วมให้เสียงตัวละครที่ทุกคนคิดถึง บอกได้เลยว่าเรื่องคุณภาพหายห่วงแน่นอน แถมเรื่องนี้พี่รีวิวแมนก็พากย์เป็นทาเครุ และทำหน้าที่กำกับเสียงพากย์เรื่องนี้ด้วยนะ แต่ถ้าใครอยากดูการทำงานเบื้องหลังเต็มๆ ก็กดตัวไอขวามือด้านบนไปดูคลิปเต็มๆ ที่พี่รีวิวแมนลงไว้ได้เลย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็เริ่มอยากจะดูแล้วใช่ไหมล่ะ หนังฉายแล้ววันนี้ดูคลิปนี้จบแล้วก็จองตั๋วไปชมในโรงภาพยนตร์กันเลย รีบหน่อยนะครับ ก่อนที่หนังจะออกจากโรงไปซะก่อน และจะอดสัมผัสความรู้สึกฟินๆเหล่านี้แบบเต็มอิ่มในโรงภาพยนตร์กัน Digimon Adventure Last Evolution วันนี้ในโรงภาพยนตร์
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ไทจิ